สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ไม่ได้มาทำ vlog หรือว่าทำคลิปกินอะไรนะคะ แต่ว่าจะมาลงการทำสื่อการสอนภาษาจีน ไวยากรณ์จีน ในรูปแบบอะไร แล้วก็ไปจะไปดูในคลิปกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คำว่าจอยลดา จอยลดาคืออะไร จอยลดาคือการอ่านนิยายรูปแบบใหม่กับนิยายในรูปแบบแชทสุดฮิตในยุคนี้ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของน้องจอยนะคะเราแล้วเรามาทำอะไรกับจอยลดาล่ะ ดิฉันจะนำจอยลดามาผสมกับศิลปินที่ดิฉันชอบ ไวยากรณ์ภาษาจีน และสื่อการสอนให้เข้ากับนักเรียนและนักศึกษาสมัยใหม่ค่ะ ดิฉันทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะ share screen ไปที่น้องจอยที่เราได้แต่งไว้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของจอยลดาค่ะ ชื่อเรื่องก็คือ认为是什么认为是什么และ认为คืออะไรล่ะ แต่งผู้แต่งนะคะก็คือจางลี่เหลียวก็คือดิฉันเองค่ะ แล้วก็จะใส่หมวดตรงนี้ไว้ว่าสื่อการสอนไวยากรณ์จีน ตรงนี้ก็จะเป็นยอดจำนวนคนอ่านนะคะ เราก็จะมีทั้งหมดสามบทด้วยกัน ซึ่งเราสามารถเพิ่มได้มากกว่านี้ค่ะ เราก็จะติดแฮชแท็กพู่กันจีนนะคะ เนื่องจากเป็นเกี่ยวข้องกับภาษาจีนค่ะ เราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้ด้วย เราไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะว่าจอยลดาเนี่ยดิฉันนำมาประยุกต์ใช้กับสื่อการสอนภาษาจีนได้อย่างไร บทแรกนะคะ What is จอยลดา อ้าวแล้วจอยลดาคืออะไรล่ะ อ่านเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เราก็จะเปิดมาด้วยสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ Hello สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่เราได้แนะนำตัวไปแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นก็จะขออนุญาตแนะนำแอปจอยลดาก่อนนะคะ ก็คือแอปจอยลดาเนี่ยจะเป็นแอปนิยายที่เป็นรูปแบบแชทนะคะ นั่นก็คือแอปนิยาย ซึ่งเป็นแอปที่นิยมมาก เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ที่ดิฉันเลือกแอปเนี่ย แอปนี้เนี่ย เพราะว่าดิฉันเองก็ชอบแอปนี้มากเหมือนกัน แล้วก็เคยนำมาอ่านบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อต้องการที่จะให้สื่อการสอนเนี่ยมีรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น และสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ทำไมนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงล่ะ คือในยุคสมัยนี้แล้วน้อยคนมากนะคะ ที่จะพกหนังสือนิยายเป็นปึกๆเป็นกองๆไป ซึ่งแอปจอยลดาเนี่ยนอกจากจะมีแบบแชทแล้ว แล้วก็ยังมีแบบบรรยาย หรือว่าเป็นตัวหนังสือแบบบทความด้วยนะคะ ซึ่งแล้วแต่เราเลยค่ะว่าจะแต่งให้เป็นออกมาอย่างไร ซึ่งยิ่งอยู่ในยุคเทคโนโลยีแล้วก็ออนไลน์แบบนี้นะคะ การใช้สื่อออนไลน์ในการทำแบบนี้ก็จะทำให้สื่อมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อีกทั้งจอยลดานะคะ ก็ไม่ใช่สื่อการสอนโดยตรงช่วยทำให้นักเรียนรู้สึกว่า โอ๊ยฉันไม่อยากเรียนกับ PowerPoint ฉันไม่อยากเรียนกับ Canva อีกแล้ว ฉันอยากเรียนกับแอปอื่นที่มันสร้างสรรค์มา ดิฉันก็เลยแนะนำแอปจอยลดานั่นเองค่ะ และจะสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงอย่างไร หรือว่าจะทำอย่างไรให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจ แล้วก็สุดท้ายนะคะ แอปจอยลดาเนี่ยยังสามารถช่วยเพิ่มรายได้ให้เราอีกด้วยค่ะ สมมติว่าเราแต่งจอยลดาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะแล้วถูกใจผู้อ่าน เราสามารถติดเหรียญหรือผู้อ่านนะคะ สามารถให้เงินเราได้ด้วยค่ะ เป็นเหรียญนะคะ แล้วเราก็จะนำเงินออกมาเพื่อเป็นรายได้เสริมให้เราได้อีกด้วยค่ะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะมีการเพิ่มตัวละคร นั่นก็คือคุณจางลี่หลิวหรือว่าดิฉันเองนะคะ แล้วก็คนนี้ก็จะเป็นคุณจุดๆๆนะคะ ก็จะเป็นผู้ถามนะคะว่าเราจะนำไปประยุกต์ใช้ยังไงล่ะ ดิฉันก็ตอบไปว่างั้นตามไปอ่านอีกตอนนะคะ เราจะสมมติเหตุการณ์ที่สามารถสอนภาษาจีนไปด้วย และเพิ่มความสนุกในเหตุการณ์สมมติไปด้วยค่ะ แต่ดิฉันจะเพิ่มอะไรให้มันสนุกนั้นต้องไปรออ่านกันนะคะ และเราจะสามารถนำสิ่งที่เราชอบเนี่ยใส่ไปได้ด้วย โอ้โห ถ้าจะทำได้ขนาดนี้ไม่ต้องใช้อันอื่นแล้วมั้งคะ ก็ใช้แอปนี้แอปเดียวไปเลย อ่ะ คนคงจะงงว่าเราจะทำได้ไงพูดเยอะอะไรเงี้ยโม้หรือเปล่า เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง เราจะไปดูตอนต่อไปนะคะ เราก็จะคลิกตรงนี้ค่ะ อ่านตอนต่อไป เสร็จแล้วนะคะ เรามาที่บทที่สองแล้วค่ะ บทที่สองคือ认为是什么ก็คือคำว่า认为是什么นะคะ ก็จะเป็นคำที่เหมือนกับชื่อเรื่องของจอยลดานะคะ ก็คือจุดประสงค์แล้วก็เป้าหมายหรือว่ามูตี้ที่เราต้องการที่จะสื่อสารส่งให้ถึงนะคะวันนี้ ดิฉันก็ได้สร้าง character ตัวละครขึ้นมาเพิ่มอีกสองคนค่ะ คนแรกก็คือคังแดเนียล คังแดเนียลก็เปิดมาเลยนะคะว่าพอลินรู้จักคนนี้ป่ะ แล้วก็ส่งรูปผู้ชายคนหนึ่งที่น่ารักมากมาเลยค่ะ พอลินก็เลยบอกว่ารู้จักครับ อ่า ดิฉันขอแนะนำก่อนนะคะ ที่ดิฉันบอกว่าเราสามารถนำสิ่งที่เราชอบมาทำมาใส่ในสื่อการสอน แล้วก็แอปนี้เพื่อผสมกันให้เป็นสิ่งที่เราชอบได้ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนุก น่าตื่นเต้น แล้วก็มีความคิดที่หลากหลายเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือทางแดเนียลนะคะ จะเป็นคนที่ดิฉันชอบชื่นชอบแล้วก็ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ คนในรูปนะคะก็คือคุณองซองอูนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นนักแสดงอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะ ส่วนคุณแดเนียลก็จะเป็นนักร้องแล้วก็เป็น ซี อี โอ อยู่ที่เกาหลีใต้เหมือนกันค่ะ อ่ะ คนนี้คือใคร คนนี้คือไล่กว้าหลินนะคะ เขาเป็นคนไต้หวันค่ะ แล้วเขาก็ไปเป็นนักร้องที่เกาหลี ตอนนี้เขาก็กลับมาเป็นนักแสดงที่จีนแล้ว ก็ถ้าคุณครูถูกใจนะคะ ก็ฝากตามค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ได้สร้าง character ตัวละครนะคะ คือคังแดเนียล ก็คือคนที่ฉันชอบ แล้วก็ไลควาลินก็คืออีกคนที่ดิฉันชอบเหมือนกัน ดิฉันก็เลยนำสิ่งที่ฉันชอบมาประยุกต์ใช้กับสื่อไวยากรณ์จีน แน่นอนว่าถ้าคนเราเห็นสิ่งที่ชอบ แล้วไวยากรณ์จีนต่อให้มันยากแค่ไหน ถ้ามีสิ่งที่เราชอบอยู่ในนั้น มันก็จะดึงดูดความสนใจเราให้ไปสนใจสื่อการสอนได้นะคะ ถึงแม้ว่าแบบไวยากรณ์มันจะยากจนไม่อยากเรียนอะไรก็ตาม อ่ะ เราจะมาเข้าเนื้อเรื่องก่อนค่ะ เราก็จะต้องเกริ่นเข้าสู่บทเรียนก่อน ก็คือเดนนี่ก็จะถามว่าเขาคือใคร พอลินก็จะตอบไปว่าหยงเชิงโย่ แดเนียลก็แบบอ่านไม่ออกภาษาอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก พอลินก็เลยบอกว่ามันอ่านว่ายงเชิงโย่ แดเนียลก็งงหนักไปอีกมันคืออะไรมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนี่พอลินก็เลยบอกว่ามันเรียกว่าพินินแดเนียลก็เลยเอ๊ะแล้วอันนั้นคือชื่อเขาเหรอ แดเนียลก็บอกว่าใช่เออพอลินก็เลยบอกว่าใช่พี่เขาก็มีอีกชื่อนะ แดเนียลก็งง พอลินมีหลายชื่อ แต่ดิฉันก็มีหลายชื่อนะคะแดเนียลบอกว่าชื่ออะไรชื่ออะไรซองอูเออพอลินก็เลยบอกว่าชื่อองซองอู แล้วพอลินก็สงสัยว่าแบบ แล้วมาถามทำไมอ่ะ แดเนียลก็เลยมาบอกว่าพี่คิดว่าพี่ชอบเขาเอาละค่ะ keyword ของการทำสื่อการสอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ พี่คิดว่าพี่ชอบเขา พอลินก็ยังไม่ได้สนใจค่ะแล้วแบบแล้วพี่ไปชอบเขาตอนไหนล่ะ แดเนียลก็บอกเอาช่างมันเถอะนะเอาเข้าเรื่องก่อน อ่ะแล้วเราก็จะเริ่มเข้าเรื่องเกี่ยวกับไวยากรณ์จีนคำว่าเรื่อนหน่วยกันแล้วนะคะไปดูต่อกันเลยค่ะ อ่ะพอลินก็ถามว่าว่าว่ามาครับแดเนียลก็พี่อยากคุยกับเขาแล้วก็บอกกับเขาว่าพี่คิดว่าพี่ชอบเขา พอลินก็งง แล้วทำไมต้องมีคำว่าคิดว่าด้วยอะพี่แดเนียลก็แบบถ้าเดินไปบอกนิ่งๆว่าผมชอบพี่ เขาก็ตกใจพอดีถ้านึกถึงในสถานการณ์จริงเราเดินไปบอกว่าเออฉันชอบคุณเขาก็คงตกใจเหมือนกันฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคะก็เลยคิดว่าอืม ฉันคิดว่าฉันชอบคุณค่ะอันนี้มันอาจจะดู soft ลงมานิดนึงอ่ะพอลินก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นใช้ประโยคนี้我认为我喜欢你อ่ะ认为มาแล้วนะคะ จุดที่ฉันต้องการจะสื่อสารขึ้นมาแล้วค่ะแล้วดิฉันต้องการจะสื่อสารยังไง อ่ะ เนี่ยก็แบบอะไรภาษาจีนนี่แหละอ่านไม่ออกขอพินอิน พอลินก็แบบเอ๊ะเมื่อกี้ยังไม่รู้เลยว่าพินอินคืออะไรแล้วตอนนี้รู้แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ก็บอกว่ารู้แล้วไปค้นใน Google มาเมื่อกี้ แต่ว่ามันไม่เหมือน ที่พี่หามาเลยอะดิ พอลินก็งงเอ้าแล้วพี่มันไปหามาจากไหนวะ เดี๋ยวนี้ก็บอกว่า translate พอลินก็งงใหญ่เลยอ้าวแล้วทำไมมันไม่เหมือนอะถ้ามันเป็นแอปแปลภาษามันก็ถูกมันต้องควรจะเหมือนควรจะถูกหรือเปล่า เนี่ยบอกพี่หาสองรอบเลยนะเว้ยแล้วพี่ก็เลยไม่มั่นใจก็เลยมาถาม มันก็ไม่เหมือนกันสักรอบรอบแรกมันบอกว่า我觉得我喜欢你ก็คือฉันรู้สึกว่าฉัน ชอบคุณ ประโยคต่อไปมันบอกว่า我认为我喜欢你พอลินนี่รีบพิมพ์เลยนะคะพี่หยุดใช้ translate ก่อนเลย เดี๋ยวนี้ก็แบบ คงนึกนะคะว่าทำไมพอลินก็เลยรีบพิมพ์ไปว่ามันแปลมั่วเดี๋ยวนี้ก็เอ้าชิบหายแล้วดีนะยังไม่ทันได้พูดออกไปอะไรอย่างนี้ พอลินก็เลยแบบอันแรก我觉得我喜欢你อันนี้ได้ซึ่งมันแปลว่าผมรู้สึกว่าชอบคุณ อันที่สองอ่ะใช้ไม่ได้ ทำไมถึงใช้ไม่ได้เดนนี่งงอ่ะทำไมอ่ะ พอลินก็เลยบอกว่า我以为我喜欢你ประโยคนี้อ่ะ คำว่า以为มันแปลว่าคิดไปแล้วแต่ที่คิดไปอ่ะมันผิด เดนิเอลก็งงอะไรทำไมมันผิดอะไรผิด เดนิเอลก็แบบสรุปสั้นๆให้เข้าใจหน่อย เออ ดิฉันก็มาแล้วนะคะรับบทเป็นคุณครูนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะสรุปให้คุณพี่คังแดเนียลฟังเองนะคะ อ่ะอย่างที่เห็นนะคะ ที่เป็นลูกเล่นเล็กๆเมื่อกี้ก็คือเป็นลูกเล่นที่อยู่ในแอป Messenger นะคะ เวลาที่พิมพ์นะคะก็จะขึ้นเหมือนกำลังพิมพ์อยู่ ซึ่งเราสามารถเพิ่มลูกเล่นตรงนี้ได้ให้เหมือนให้เสมือนแอปจริงนั่นเองค่ะ ค่ะ เราจะมาเข้าเรื่องก็คือ เข้าสู่บทเรียนไวยากรณ์ก็คือคำว่า อีเหวย คำว่า อีเหวยนะคะ แปลว่าคิดว่า ก็คือคิดว่าใช่ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นั่นเองค่ะ ซึ่ง อีเหวยนะคะ ความหมายจะออกมาตรงกันข้ามกับความคิดในตอนแรกนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อมานะคะคำว่าเจียเตอแปลว่าคิดว่ารู้สึกว่าใช้ในการบอกความรู้สึกต่อเหตุการณ์ที่ตนเองได้พบเจอ หรือใช้ในการคาดเดาเหตุการณ์ในอนาคตก็ได้ แต่เจียเตอนะคะ ก็จะเน้นไปที่ความรู้สึกนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะคำสุดท้ายคือคำที่คุณแดเนียลอยากใช้และคำที่ดิฉันอยากที่จะนำเสนอก็คือคำว่า ร่นเหวย ร่นเหวยเป็นความคิดความเห็น แล้วก็ทัศนคติที่เกิดจากการศึกษา แล้วก็วิเคราะห์ การทำความเข้าใจเป็นพื้นฐานนะคะ ซึ่งคำว่าร่นเหวยเนี่ยจะมีน้ำเสียงที่หนักแน่น แล้วก็ชัดเจนมากกว่า สามารถใช้กับเหตุการณ์หรือเรื่องที่มีความสำคัญหรือเรื่องทั่วๆไป แล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ อีร่นเหวยเป็นความรู้สึกหรือใช้ในการคาดเดาเหตุการณ์ ซึ่งแปลว่าคิดว่ารู้สึกว่า แต่ว่าร่นเหวยจะเน้นไปที่ความคิดนั่นเองค่ะ ซึ่งมันคล้ายกับคำว่า 觉得 ไม่ถึงคล้าย 觉得 จะแปลว่าคิดว่าได้เหมือนกัน แต่คำว่า 觉得 นะคะ จะเน้นไปที่ความรู้สึกมากกว่า 认为 นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า 觉得 แล้วก็ 认为 นะคะ สามารถใช้แทนกันได้เลย แตกต่างกับเพียงแค่ความหมายนิดหน่อยเท่านั้นเองว่าเราต้องการจะสื่อไปทางความคิดหรือความทางความรู้สึกมากกว่ากัน ค่ะแดเนียลก็เลยบอกว่างั้นไม่เอา 觉得 อ่ะ มันดูแบบโอ้ยรู้สึกเยอะเกินไป พี่กลัวเขาไม่ชอบพี่ ถ้าบอกว่ารู้สึกชอบก็คือมันก็เหมือนแบบ double ชอบไปเลยใช่ไหมคะ ชอบแล้วชอบอีกอะไรอย่างนี้ ปอลินก็เลยเสนอว่าเอางั้นพี่ก็ใช้คำว่า 认为 ไปเลยแดเนียลก็เลยบอกอ๋อพี่ก็คิดว่างั้น ปอลินก็เลยพิมพ์ประโยคที่แดเนียลควรที่จะพูดไปนะคะ ก็คือ我认为我喜欢你ซึ่งมันจะแปลว่าผมคิดว่าชอบคุณแดเนียลก็แบบแต่พี่ข้องใจกับคำว่า 认为 นิดหน่อยว่าคือเข้าใจแต่ยังแบบข้องใจอ่ะ แดเนียลบอกยกตัวอย่างให้ดูหน่อยดิ อ่ะคุณครูพี่หลิวนะคะก็จะโทรมาเลยค่ะได้เลยค่ะสรุปง่ายๆก็คือ อีเวยเอ้ย 认为 ขอโทษนะคะ 认为 เป็นการบอกความคิดความเชื่อหรือใช้ในการคาดเดาเหตุการณ์ซึ่งแปลว่าคิดว่ารู้สึกว่าแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงนั่นเองค่ะอีกทั้งนะคะยังมีความหนักแน่นชัดเจนกว่าคำว่าอีเวยรวมทั้งเน้นไปที่ความรู้สึกน้อยกว่าคำว่าเจียเตอร์ค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูแบบง่ายๆสักสองสามข้อนะคะ ประโยคแรกมาแล้วค่ะ我认为今天的考试一定很难。我认为今天的考试一定很难แปลว่าฉันคิดว่าสอบวันนี้คงจะยาก ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะเพราะข้อสอบมันก็ยากอยู่แล้ว ค่ะ ตัวอย่างประโยคที่สองนะคะ大家都认为你做代表比较合适แปลว่าทุกคนคิดว่าคุณเนี่ยเหมาะที่จะเป็นตัวแทนมากกว่า อ่ะคุณสังเกตไหมคะ มีคำคำแปลทั้งสองประโยค มีคำไหนที่เหมือนกัน ไปดูประโยคที่สามกันเลยค่ะ我认为你的妈妈不会支持你的แปลว่าฉันไม่คิดว่าแม่ของคุณจะสนับสนุนคุณ ทั้งสามประโยคที่ยกมานะคะคำแปลที่คล้ายกันนั่นก็คือคำว่า คิดว่านั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประโยค negative นะคะ หรือว่าเป็นประโยคบอกเล่าก็จะล้วนแปลว่าคิดว่าค่ะ ต่อไปนะคะแดเนียลก็จะบอกว่าเออผมเข้าใจแล้ว ว่ามันอ่ะแปลว่าคิดว่าเราก็มีความเป็นไปได้แดเนียลก็แบบขอบคุณครับเห็นไหมคะ นอกจากแอปจอยลดาเนี่ยสามารถใส่รูปได้แล้ว ใส่ชื่อสร้างตัวละครสร้าง character ของตัวละครได้แล้วเรายังสามารถส่งสติกเกอร์อีโมจิหรือว่า กิฟต์ได้ด้วยนะคะ ค่ะแดเนียลก็แบบอืมขอบใจน้องรักลิงก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่พอลิงก็เกิดความสงสัยเอ๊ะว่าแต่พี่อ่านออกแล้วเหรอแดเนียลก็แบบไม่อ่ะเดี๋ยวใช้ translate เอาพอลิงก็แบบเออเมื่อกี้ไม่ใช่เพิ่งแปลผิดมาแล้วอ่างั้นพอลิงก็เลยอวยพรไปว่าเอองั้นก็ขอให้โชคดีนะพี่แดเนียลก็เลยแบบว่าขอบใจมากน้องรักที่จะไปบอกเขาละเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าคุณของแดเนียลจะได้บอกชอบคุณอุมซองอูหรือเปล่าค่ะวันนี้ก็เลยบอกครับตอนจบตอนจบเหมือนละครไทยค่ะเราก็จะไปดูอ่านตอนต่อไปค่ะ ตอนต่อไปชื่อตอนว่า summarize summarize ก็คือดิฉันก็จะขอสรุปการใช้เรื่องหน่วยนะคะ ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับนิยายที่ดิฉันได้สร้างขึ้นเพื่อนำมาผสมผสานในหลาย ๆ อย่างดังที่ดิฉันได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ก็จะมาขอสรุปคำว่าเรื่องเหวยที่เป็นตัวสำคัญของสื่อการสอนนี้อีกครั้งนะคะ ก็คือสำหรับการยกตัวอย่างการใช้คำว่าเร่นเหวยและนำมาประยุกต์ใช้กับแอปนิยาย ยอดนิยม หรือว่าศิลปินที่เราชอบงานอดิเรกที่เราชอบนะคะ แล้วก็นำใส่ไว้ในผลงานของเรา ก็คือขอสรุปคำว่าเร่นเหวยอีกครั้งก็คือเร่นเหวยเป็นการบอกความคิดความเชื่อ หรือใช้ในการคาดเดาเหตุการณ์ ซึ่งจะแปลว่าคิดว่ารู้สึกว่า แล้วก็จะมีความเป็นไปได้สูง และยังมีความหนักแน่นชัดเจน แล้วก็เน้นไปที่ความคิดมากกว่าความรู้สึกนั่นเองค่ะ
자주 듣는 음악이.